ความสวยงามนะคะรั้งความรักไม่ได้ตลอดนะคะ เพราะว่าต่อให้สวยขนาดไหนนะคะ แต่บางคนเนี่ยเขาก็เบื่อเราแล้วนะคะ ก็สวยแบบนี้ก็ สักพักหนึ่งแล้วอะนะเบื่อแล้ว <laughs> อยากไปได้สวยอย่างอื่นบ้างอะไรแบบเนี้ย ถ้าเกิดแบบ คู่รักของเราเนี่ยเขาเสพแต่ความงามนะคะ แล้วก็ความงามเนี่ยมันมีแบบโหหลากหลายมากมายให้เลือกในท้องตลาดเลยนะแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเราหาความรักกับคนที่เสพความงามเสพติดความงามเนี่ยนะคะ และเราเองก็ต้องเสพติดความงามเพื่อสนองกับความรักอะไรแบบเนี้ยอันนี้พูดถึงในกรณีที่ทำความงามเพื่อรั้งผู้ชายไว้นะคะ รั้งคู่ของเราไว้นะไม่ได้หมายถึงว่าต้องแบบโอ้โหทำตัวโทรมไปเลยปล่อยเนื้อปล่อยตัวนี้ก็ไม่ใช่ต้องดูแลตนเองนะคะ ต้องดูแลตัวเองให้สวยสะอาดหรืออะไรตรงนี้ก็เรื่องรูปลักษณ์ก็ส่วนหนึ่ง นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบเราทำแบบทุ่มเทมากเพื่อหวังให้คนรักเรานะคะ ติดใจในรูปของเราอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อันเนี้ยเปราะบางมากนะคะ น่ากลัวมากนะคะ เพราะว่า เขาเบื่อเราได้ง่ายๆแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเราไม่มีสิ่งอื่นที่มีค่านอกจากความงามนะคะ เพราะความงามมันไม่นิรันดร์นะคะ มันอีกแป๊บหนึ่งอ่ะ 20-30 ปีก็แก่ มันต้องแก่นะคะ มันต้องแก่จะแก่ 20 มันก็ต้องกลายเป็น 30 30 ก็ต้องกลายเป็น 40 50 อะไรแบบเนี้ยนะคะ ถ้าเราไม่มีอย่างอื่นที่มีเสน่ห์นะคะ และอย่างหนึ่งเสน่ห์ที่เป็นอย่างอื่นเนี่ยต้องดูด้วยนะคะ ว่าคู่ของเราเนี่ยเขารักเสน่ห์แบบนั้นไหม แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้รักเสน่ห์อย่างนั้นเขาติดใจแต่เรื่องของความงามอย่างเดียวเลยอะนะคะ อันเนี้ยน่ากลัวมากนะคะ เราต้องเตรียมใจไว้เลยว่าเราจะสูญเสียเขาไปแน่นอน ดังนั้นเนี่ย มันต้องเริ่มระวังตัวตั้งแต่เริ่มแรกความสัมพันธ์นะคะ ว่าถ้าเกิด นะคะ ผู้ชายนี่เขาแบบมองเราสวยนะคะ แล้วเขาก็ยังมองคนอื่นสวยได้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้เริ่มน่ากลัวแล้ว ต้องไหวตัวให้ทันนะคะ แต่ถ้าเกิดผู้ชายเขาก็เห็นความไม่งามของเราในบางมุมก็ได้บ้างเขาก็ยังมองเราน่ารัก เขายังชอบ character ของเรานะ เขายังชอบนิสัยเราอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะไปต่อ ดังนั้นนะคะ ผู้หญิงถ้าจะมีความรักต้องฉลาดด้วยนะคะ ฉลาดที่จะระวังภัยให้กับตนเองนะคะ แล้วก็ต้องฉลาดนะคะ มีสติทำใจในความไม่เที่ยงไว้อยู่เสมอนะคะ ทำใจเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม ถ้ามันมีบุญจะคู่กันนะคะ มันยังไงยังไงก็ต้องได้คู่กันนะคะ แต่ถ้ามันไม่มีนะคะ มันหมดแค่เนี้ยนะคะ ยังไงเขาก็ต้องไปนะคะ เราจะไปทำอะไรต่างๆนานาก็ตามเพื่อรั้งเขาไว้นะคะ สุดท้ายนะคะ อาจจะได้แค่ตัวนะ แต่ใจเขาก็ไปอยู่กับที่อื่นนะคะ ไปบางทีแบบ แบบว่าไปบังคับเขาแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายก็ต้องเลิกกันนะคะ ดังนั้นนะคะ เราจะต้องรักให้เป็นรักแบบฉลาดนะคะ รักแบบเผื่อเหลือเผื่อขาดนะคะ ระวังภัยให้กับตนเองตรงนี้ไว้ด้วย มีรักมันก็มีทุกข์นะ แต่ว่าความรักมันก็เป็นธรรมชาตินะคะ แต่ว่าถ้าใจของเราเนี่ยมันมีสติปัญญาในการ คุ้มครองตัวเองนะคะ เราจะมีความรักที่มีความสุขแล้วก็ทุกข์แต่ทุกข์น้อยลงนะคะ กว่าคนที่เขาแบบทุ่มเทเต็มที่กับความรักค่ะ